มาดิจิทัลวอลเล็ตนะครับพิจารณาใหม่ทั้งหมดนะครับตอนนี้ที่คิดว่าจะได้เงินช่วงกุมภานี้เขา
ค่ะ
เราไม่ดูเหรอเงื่อนไขที่การเปิดเจ้าถิ่นไม่ดูแล้วเหรอ
ขอยืดไป ไม่ดูแล้ว เราไปคุยเรื่องยาบ้า5
นึก
เม็ดไปแล้วนะครับ
จะจบก็จบนะ
เราไม่เหลือเวลาแล้วครับพี่พศเรามาอัปเดตเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตดีกว่าหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเงินหมื่นกันอยู่นะครับจ่นสิ้นสุดวันนี้นะครับมีการประชุมกันอีกครั้งหนึ่งประชาชนเนี่ยรอเงินนะครับเขาบอกว่า
ค่ะ ใช
ยังไม่ได้นะครับรัฐมนตรีของเราเนี่ยครับคุณเศรษฐากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้กล่าวนะครับหลังการประชุมว่าที่ประชุมรับทราบนะครับหนังสือจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะครับข้อเสนอแนะของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยนะครับโดยอ่านตามลายลักษณ์อักษรที่เสนอมามีมติให้ดำเนินตามคำแนะนำนั้นๆนะครับและที่ประชุมก็ยังมีมติให้แต่งตั้งนะครับอนุกรรมการเพื่อตรวจสอบการกระทำที่อาจจะเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์เงื่อนไขของโครงการโดยอนุกรรมการเนี่ยจะเริ่มดำเนินงานทันทีกำหนดระยะเวลาไว้30วันเมื่อเสร็จสิ้นจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำเสนอแนะนะครับของปปช.เนี่ยนะฮะเข้าไปเป็นอย่างเป็นทางการแล้วก็พิจารณาเดินหน้าต่อไป
ค่ะ อ่า
สรุปแล้วก็คือยังต้องรอตรวจสอบกันต่อไปอีก30วันนะครับตรวจ
ยัง ใช่
ค่ะ
สอบอีกหลายเรื่องนะครับแล้วก็ยังต้องรอประชุมเพิ่มอีกครั้งด้วยนะครับนายกบอกอีกว่าสำหรับข้อเสนอของปปช.ที่อยากให้ใช้งบประมาณปกติไม่ใช่งบกู้นั้นนายกบอกเลยว่าทุกอย่างจะต้องพิจารณาใหม่หมดนะครับ
จ้า
ให้เสนอในวงกว้างและจะพิจารณาสภาพเศรษฐกิจโดยรวมนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินเฟ้อ GDP นะครับที่ต่ำกว่าเศรษฐกิจปกติ
ค่ะ
เรื่องของดอกเบี้ยและหลายเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมากและคณะกรรมการจะจัดการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหลังจาก30วันก็น่าจะมีอะไรที่ชัดเจนซึ่งนักข่าวก็ถามต่ออีกว่าถ้าไม่ออกพรบเงินกู้โครงการอาจจะไม่ทันปีนี้หรือเปล่านายกบอกว่ายังไม่ทราบนะต้องรอฟังความเห็นว่า มีวิธีไหนบ้างนะครับตอนนี้ประชาชนหลายคนก็ต่างวิพากษ์วิจารณ์หนักนะครับและว่าจะยื้อไปเรื่อยๆเพื่ออะไร
ผมว่า
ถ้ามันยากขนาดนั้นไม่ต้องทำดีกว่าไหม
โอ้ย
มันไม่ได้เขาไม่ยื้อหรอกพี่ถ้าทำออกมาแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะเดี๋ยวก็โดนด่าอีก
ค่ะ
ไม่ใช่
อืม
เขาใช้เวลาแบบรัดกุมก็ดีไป
ถ้า รัฐบาลเขาก็กลัวถ้าทำออกมาแล้วมันผิดกฎหมายอ่ะเขาจะซวยกันทั้งคณะ
ไง หรือถ้าไม่ผิดแต่แบบมันไม่มีประสิทธิภาพก็
อืม
ก็มันผิดถ้ามันไม่ผิดเขาทำไปนานแล้วเธอ
โดนเชงอีก
อันนี้เขาแบบว่า
เรื่องมันไม่กู้เขาบอกว่าจะไม่กู้ใช่ไหม
เขามีคนเตือนเยอะมีคนเตือนเยอะทั้งปปช.ทั้งอะไรเตือน
ค่ะ
ธนาคารเตือนทุกคนเตือนหมดว่า มันอาจจะผิดแล้วอาจจะติดซวยกันเป็นแถวๆ
อืม
แต่เขาเป็นนโยบายเขาไงเขาพูดไปตั้งแต่ต้นน่ะถ้าเขาไม่ทำเขาก็ผิดนโยบายอีกใช่ไหม
เขาก็เลย ไม่แต่ถ้าบัญชีนโยบายแล้วมันมาทำลายระบบเศรษฐกิจของไทยมันก็ไม่น่าไม่ต้องไหม
งั้นก็ให้ว่าประชุมกันไปเรื่อยๆ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง